ยินดีทุกคนก็จะสู่เกม Roblox Map Door แล้วทำ map map มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยว กูอยู่ข้างบนได้ไงอ่ะ เหมือนจะเป็นของใหม่ไง เพราะฉะนั้นปะเราจะหาคนแบกไว้ด้วย เราจะไม่ไปคนเดียว เราจะหาคนแบกกัน เพราะว่าแน่นอนว่าไม่ผ่านแน่ ไปเพื่อนขอเข้าด้วยโอเคเราไม่มุมกล้องเป็นยังไง What the hell เดี๋ยวนะ เอ้ยมุมกล้องบั๊กอย่างนี้กูเล่นไม่ได้เนี่ย อย่าบอกนะโมเดลที่ใช้ไม่ได้อ่ะ โอ้อะไรวะ โอเค เปลี่ยนโมเดลมาแล้ว แม่งโมเดลนั้นใช้ไม่ได้อะแม่งบังอะโอ้อดเห็นทอมเลยกูแม่งโคตรเซ็ง เราซื้อกรรไกรมาเราไปเพื่อนมันบินได้ปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยแหลกแหลกโอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยแหลกแหลกโอ้ยอะไรมันแหลกอะไรขนาดนั้นนะอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลกอันนี้แล้วเราในดูประตูยังไงอะไม่มีเลขบอก ไม่เหมือนกับไอ้เจ้าลงถ้ำกับแมปแรกอะมัน มันไม่มีนี่บอกอะประตู อันนี้ห้องอะไร มีดอกไม้ด้วยเหรอ มีอะไรข้างในอะดอกไม้ เพื่อนรีบเหรอรอด้วย ให้กูสำรวจแบบหน่อยสิโอ้ตรงนี้มีกรรไกรได้ด้วยเหรอ มันไม่รอเลย กูตัดไม่ได้ กูกูแวะไม่ได้เลย มันไม่รอกันเลยอะเฮ้ยอะไรอะนั่นตัวอะไร ไปบิดป่ะล่ะ หรือไม่ โอเคไม่ เออไปบิดป่ะ อุ้ยเอา ฟ้าผ่าสีเหลืองทำไมมีอะไรอ่ะ อันนี้บ้านนี้มีอะไรป่ะขอดูหน่อยอยากเห็นว่าข้างในมีอะไร มีเงินเว้ย อืมอะไรอ่ะ ตัวแสงอะไรเสียงแสงอะไรวะฟ้าผ่าเหรอ ฟ้าผ่าอ่ะ ฟ้าฟ้าผ่าฟ้าฟ้าฟ้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรวะโอ๊ยโอ๊ยอ๋อ มันคือนี่ เมื่อเหมือนเจ้าตัวไอ้เสียมดำไม่พุ่งมาแต่เพียงแค่เปลี่ยนเป็นสายฟ้าก็คือถ้าเกิดฟ้าท้องฟ้าสีเหลืองมาไหลก็ เตรียมตัวล้อกันเลย ขอเงินขอเงินขอเงินแม่งไม่ให้กูสักบาทตันเหรอตัดได้ปะไอ้ตัวมันน่าจะตัดได้ไหมลองตัดดิ ไม่ตัดไม่ได้ อ้าวไปไงเนี่ยอ๋อทางนี้เหรอ เราด้วย โหมาแปลครบไปเลย ที่ที่ขังดอกไม้หลุมศพบอกอุ้ย อุ้ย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 มันไล่อุ้ยมันไล่อุ้ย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 มันไล่มา อ้าว มันไล่แล้วเหรอ เมื่อกี้ทำอะไรอยู่มันไล่อะ อ้าว จุกก็เลิกไล่ แฮ่ทำอะไรกูไม่ได้ละสิมาสินะจริงมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาจริงว่ะเฮ้ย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  เฮ้ยมันเดินเฮ้ยมันออกมาได้มันออกมาได้
Come back here, you big.
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว โอ้โหวิ่งมาอย่างงี้ อย่า อะไรเมื่อกี้ทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไรเอ้าแล้วไปทางนั้นไปไงมันมันขังอะมันล็อกไม่ให้เราไปอะ อ่ะทำไมชี้หน้ากูงั้นนะ สวัสดีเพื่อนเฮ้ยอะไรผมแม่งลอยมาแต่ไกลเลยอ่ะเอาไม่ตัวขาด ตัดได้ปะตัดไม่ได้ อ้าวยัดรูไปแล้วตัวมันขาดเลยนะโอ้ตรงนี้เป็นสะพานด้วยเว้ย ข้างล่างนี้มีอะไรไหมไม่มีเลยเหรอ อ๋อ เฮ้ยอะไรอะ อะไรเรืองแสงอยู่ข้างล่างอะไอ้ตรงโซนนี้มีอะไรไหมไม่มีโอ้ เชี่ยหนาม มีหนามด้วยเหรอ โอ้ดอกไม้เปิดตู้เปิดทำอะไรได้อะ ทำอะไรได้อะเก็บไว้ได้อะไร เพื่อนกูโดนนะทุกคนเลยเชี่ยเพื่อนกูแม่งโคตรโหดจะบอกว่าจบในเกมเดียวอะ โคตรเอาเรื่องอะ ไอเกมแรกไม่นับเกมแรกมันชุดไม่โหลดไม่ดิชุดมันบังกู เกมแรกชุดมันชุดมันบังไม่นับไม่นับ ชุดชุดมันบังไม่นับไม่นับ เอ่อ ห้องน้ำ เพิ่งเห็นว่าห้องน้ำมีเคียวด้วยเหรอ หมายความว่ายังไงอะ น้องเลยกี่เมตรอะ โอ้ฟ้าเหลืองโอ้ฟ้าเหลืองเลยไม่มีที่ให้หลบอะนะที่ผ่านแล้วเพื่อนวิ่ง แย่แล้ววิ่งวิ่ง มันเร็วกว่านี้ไหม ฟ้าเหลืองไม่มีที่หลบ ตู้โอ้ยรอด โอเคมาละมาละมาละ เงี้ยว เอ้าอะไรวะอ๋อเดี๋ยวนี่อะไรอะอะไรมาบังหน้ากูอะ เดี๋ยว มาไงอะ ฮะ เดี๋ยวเสา เสามาไงอะมีตัวอะไรใหม่มั่งอะนอกจากตัวเคียวกับสายฟ้าเนี่ย โอ้โหไม้ล้ม สองตัว เอาเหลืองเหลือง เขาบาดแล้วเหลือง ไอ้ต้นไม้พวกนี้ไม่รู้กระต่ายนี่คืออะไร เพื่อนรอด้วย มันไปไม่รอเลย มาสำรวจหน่อยเหรอ เดี๋ยวมึงเคยเล่นกันมาแล้ว ไอ้ต้นไม้ที่ไม่รู้อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยโดนแดกเอาวะฮะ อะไรอ่ะ ทำมาไงอ่ะ อะไรวะไอ้ไอ้เสาเมื่อกี้นี่คืออะไรอ่ะ รับมือมันยังไงอ่ะ อย่าทิ้งห่างกูเลยได้โปรด เมื่อกี้แสงอะไรอ่ะ อะไรเหลืองๆอ่ะกูต้องระวังต้องคอยมองหลังใช่ไหมถึงจะไม่ถึงจะไม่มากัด หรือเปล่า โอ้ยเหี้ย อะไรกูจะดุ้งเมื่อกี้มันลอยมาตกใจหมดเลยเอาทางไหนเนี่ยเอา โอ้ย อุ้ยอุ้ยจับมันแล้วไงต่อยัดลงรูใช่ไหมที่เพื่อนทำอ่ะยัดไม่ลงรูเลยยัดคืนไม่ตีกูใช่ไหม ไม่ตีเด้อ มาติก็เชียร์แหละ หรือว่าห้ามเหยียบหญ้าเหรอตอนมันมาใช่ไหมภาพป้ายบอกอ่ะ คือห้ามเหยียบหญ้า แล้วเพื่อนกูเหยียบไปที่หญ้าหย่อมๆนั้นนะแล้วก็เตียกโอเคไม่มีตัวนั้นมันไล่กูนะ ไอเสาเวรอะไรนั่นน่ะ โอเคไม่มีไอ้เสานี้ไม่ไว้ใจว่ะ มันมีวิธีเช็คไหมเมื่อไหร่ถึงครึ่งทาง นี่กูเดินมาถึงครึ่งทางยังเนี่ย ต้นไม้นี่อีกแล้ว มันคือ Seeker ป่ะต้นไม้เนี่ย ใช่ Seeker ไหมวะน่าใช่ดิ เสียงอะไรอะ เสียงอะไร เสียงอะไรวะ กูได้ยินเสียงกุ๊กแจ๊กกุ๊กแจ๊กอะ กูสะบัดมาไปทั่วตอนนี้ ทางนี้ ทางประตูใหญ่ อุ้ยเหี้ยเกือบโดนหนาม เปิดประตู Seeker แน่เลยถ้าเกิดไปที่โรงเงี้ย กูโดน Seeker แน่นี่ไม้อะไรเนี่ย ไม้ไม้ทุกตัวมีลูกตาหมดเลย ทุกอันทุกต้นดิ หื Seeker มาแล้ว เดี๋ยว นั่นไม่ใช่ Seeker ดิ มันเป็นใคร มันถือไม้มันคือทุ่งทุ่งสาหุระ มันคือทุ่งทุ่ง มันคือทุ่ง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 มันทุ่งทุ่งตามตามทิศตามทิศทิศขวา ทิศชี้นำทาง เปิดประตูเข้าบ้าน ประตูเปิดอย่างช้าโอ้โห ประตู ขัดใจกูจริงๆอู้ ตรงซ้ายตรงตรงซ้ายซ้ายแม่งไม่ชี้ทางเลี้ยว โอ้ยอย่าเข้ามาใกล้กู อย่า ขวาโอเค ซ้ายโอเคซ้ายซ้าย เปิดประตูเปิดประตู โอ้ยไอ้หนามเชี่ย เชี่ยแม่งมีหนามด้วย แค่นี้ก็ลำบากแย่ต้องมีหนามอีกเหรอ ประตูก็เปิดช้ามาก ประตูเปิดช้ามาก ซ้าย กูต้องมองพื้นด้วย แม่ง บอกทุกอย่างไว้เนี่ย วิ่ง ซ้าย ขวา วิ่ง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 หนามหนามหนาม อู้ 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 โอเค ยังไม่รอดยังไม่รอดอีกเหรอ วิ่ง เมื่อไหร่จะรอด เมื่อไหร่จะรอด ทำไมวิ่งไกลจังวะ เมื่อไหร่จะรอด หุยโดด อ๋อโอเคล่วงเหมือนนั่นเลยในถ้ำเลยเอาไม่ล่วงนี่หว่าอุ้ย โอ้ สวัสดี เป็นมิตรเหรอ เอาถูกคือคนนี้เป็นมิตร แต่ที่ฆ่าเพื่อนกูนั่นคืออะไรอ่ะ ที่แท้ เป็นพวกเดียวกันแต่มึงฆ่าเพื่อนกูเพราะแค่ไม่ชอบเหยียบหญ้า อ้าวเอาไม้ไปแล้ว ตัด โอ้กุญแจอะไรอ่ะ อุ้ย ไม่เห็นนะ โอเค ไม่เห็นไม่เห็นตกใจหมดดุ้งเลยเมื่อกี้ มันเพิ่งออกมาตั้งนานไม่ออก เป็นร้อยยี่สิบห้า โอ้ my god ฟ้าเหลือง ทันไหม ทันทันโอเคทันโอ้ย ประตูเปิดช้าวะโอ้ปีสองร้อยกว่า โอ้ยเกือบเร็วเกือบเร็วแล้วกุญแจทำอะไรได้อะ แม่งอืมยัดลงไปเปิดนี่ปะ โอ้ใช่จริงด้วยเปิดนี่จริงด้วยเก็บดอกไม้ไม่รู้เก็บอะไรได้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ได้สองอันแล้วอะ เอาไปกินเหรอ กินเพิ่มเลือดไหมเพิ่มไม่ได้ ไม่ทำได้อย่างอื่นเหรอ อย่ามีชีวิตนะ โอ้ ที่ไหนเนี่ย ฮัลโหลลุง สวัสดีใครอะ ทำอะไร อันนี้อะไรอะ ไม้เหรอพวกมึงกินไม้กันเหรออ๋อไม่ ไอตัวที่มันไล่กูนี่ ไอตัวที่ฆ่ากูตอนนั้นน่ะไอไอรูปปั้นน่ะอ๋อมันอ๋อมันคือตัวนี้เหรอ กลายเป็นเนื้อย่างเหรอ น่าจะอร่อยนะดู <laughs> ไอพวกนี้กินตัวนี้น่าจะอร่อยนะดูนะจากสภาพแล้ว โอ้ยเหี้ยไอ้ต้นไม้เชี่ยนี่ลงไป โอ้ไอ้หนาม กูจะตายแล้วนะ เฮ้ย มันมีชีวิต ชิบหายแล้ว เอาไงกับมันนะ เสามันหักอะใช่ไหมเสาหักแปลว่ามีชีวิตใช่ไหม เปิดในบ้านก่อน คือไงอะเอาไงอะทำไรอะทำไงอะ อุ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไงมันเดินนี่ไงจริงด้วยกูกล่าวแล้วจริงด้วยมันไม่เดินอะ ชี้แล้วมันเอาไงอะ แต่ตัวนี้กูไม่อยากยุ่งอะ หันหลังให้มันเหรออ่ะหันหลังให้มันนะแอบอะแอบ โอ้กว่าจะเดินโอ้โหกว่ามันจะเดินเหี้ยแล้ว ตัดทางออกกูด้วยถ้ากูลงไปกูตายใช่ไหม ปึ๊บเข้าตู้ กูเข้าตู้ปลอดภัย ใช่ไหม ใช่ป่ะ โอ้ยไม่ปลอดภัยเลยยี่กูตายเสียด รับมือไงอะตัวนี้ อะไรเด็ก เจอกูมาเจออะไรเดี๋ยวล็อบบี้นี่เนี่ยรอบนี้ไปดูวิธีรับมือทุกตัวละตัวท้ายก็ ง่ายๆอยู่ ทำไมกูไม่แก้ใส่แต่มาแก้ผ้าแล้วมันเป็นแดกด้วย อ๋อฮะฮะฮะ อ่ะไปดีกว่าเพื่อนเราไปกันสองคนดีกว่าไปไปงั้นแหละ แม่งเจอพลังเจอพลังเหนือธรรมชาติเข้าไปเปิดประตู เชียเปิดไม่ออกกูโคตรเป่งเลยแค่กูเก็บไฟยังยากขนาดนี้กูตัดยังยากขนาดนี้โอ้ my god ตัดดิ ตัดไม่ออก อ้าว เอ้ากูเหยียบน้ำวะกูตัดไม่ได้ด้วยโอ้ยกูรีใหม่ก็ได้วะ
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
กูไม่อยากสำรวจต่อแล้วกูอยากเล่นให้จบ เลิกสำรวจแล้วเล่นให้จบทีขอร้อง พยายาม มองหาเสา โอ้ที่ใหม่แล้ว อันนี้อะไรอะ ที่ใหม่ คืออะไรอะ หืม เฮ้ยตกใจ โอ้ตัวอะไรอะ มนุษย์โคมไฟเหรอโอ้ยจะฆ่ากู มาโดนจับไปแล้ว มาโดนลากไปแล้ว ยังไงอ่ะ ไอ้เล่นไงอ่ะ อยู่เฉยใช่ปะถ้าจะดูคลิปถ้าเกิดตามที่ดูหามานะอยู่เฉยตอนมันเรืองแสง อยู่เฉยตอนมันเรืองแสง อยู่เฉยขยับแม้แต่เมาส์ถ้าให้ดูคลิปมา ดูวิธีรับมือก็แค่ตัวนี้แหละถึงพอเลยเนี่ย แล้วก็ตัว หิน ตัว หลายอย่าง ทำอะไร อย่านะกูยืนนิ่งนะ กูยืนนิ่งอยู่ โอเคตาบอดซะ จะเห็นกู โอเค อะไรอ่ะ โอ้ อ๋อตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ทำลายป่า พยายามตัดต้นไม้ให้หมดตามรากไป ตามรากต้นไม้ไปตามรากต้นไม้ไป มามาเกิดหลังกูเชี่ย มามาเกิดหลังกูอย่างเงี้ยเลยไปทางไหนอะ ไปไหนไปได้มั่ง ทางนี้เหรอ โอเคนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว ตามรากไป ตัดไม้ทำลายป่า อืม หนวดต้นไม้จึกจักกูต้องตัดกี่อันเนี่ย โอเคดับ ตามหนวดตามหนวดหนวดที่ลงมาที่พื้น ดูที่หนวดลงที่พื้น แล้วหนวดไหนวะ โหไปฉายโชว์เลยกูนี่อืม ตัดมาทำลายป่าหมดครบ ครบแล้วไงต่อ มันหายปะไม่ยังไม่หายยังอยู่ ตอนมาดับไฟอยู่อะโอเคแล้วไงต่อหาทางออกเหรอ ทางไหนอะ นี่ปะเอาที่มันอยู่ใกล้แค่นี้เองเลยดีกว่ามาย้ายร่างเฉย ทางออก เฮ้ยเฮ้ย cutscene cutscene มันจับจบใช่ไหม โอ้สูงโอ้ยมันมาแล้ว เฮ้ย ต้นไม้ยังมีชีวิตอืม กระโดดถีบ อืม ศึกต้นไม้นะครับต้นไม้คงไฟ อืมอ่าแล้วกูไหลไปแล้วอ่ากูไหลไปแล้ว เอ้ยเอากูดึงกูกลับไปก่อน โอ้ย อ่า มันก็ในคอนทินิวรันอะมีต่อเหรอโอ้โหกลับไปถ้ำ ก็คือกลับไปถ้ำเรื่องตรงนี้เหรอโอ้ ช่างแม่งงั้นพอก็จะจบคลิปแล้วไปละ แม่ง โอ้ย มองอะไร